Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาตามในส่วนของลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพของผู้สูงวัยอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ รวมถึงเด็กแรกเกิดค่ะ วันนี้เรามาตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ ซึ่งวันนี้ทาง Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาติดตามในส่วนของการลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพนะคะ เปิดรายละเอียด 4 กลุ่มไหนได้รับ แล้วก็สามารถลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพเพิ่มเติม โดยล่าสุดขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากฐานเศรษฐกิจนะคะคุณผู้ชม ซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้ติดตามในส่วนของ Facebook เทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรีนะคะ ออกมาโพสต์ข้อความว่ารายละเอียดการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพคนพิการ เบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์และเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดทั้ง 4 กลุ่มค่ะสำหรับคุณสมบัติการลงทะเบียนทั้ง 4 กลุ่มมีอะไรบ้างนั้น เรามาติดตามกันนะคะ ซึ่งการลงทะเบียนในกลุ่มที่ 1 นะคะ ก็คือการลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งจะต้องมีคุณสมบัติเป็นผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2504 นะคะ และก็มีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเทศบาลค่ะ ส่วนเอกสารนะคะที่ต้องใช้ในการลงทะเบียนก็คือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง สำเนาทะเบียนบ้านตัวจริง สมุดเงินฝากบัญชีธนาคารตัวจริงค่ะ โดยในเงินงบประมาณปี 2563 นะคะ สามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 ค่ะ และก็สามารถกรอกแบบสอบถามลงทะเบียนแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนะคะคุณผู้ชม 2 ก็คือการลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพความพิการ คุณสมบัติก็คือมีบัตรประจำตัวผู้พิการค่ะ มีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเทศบาลนั้นด้วยนะคะ ส่วนเอกสารที่ใช้ในการลงทะเบียนก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของผู้พิการเอาตัวจริงนะคะคุณผู้ชม บัตรประจำตัวผู้พิการด้วยเอาตัวจริง รวมไปถึงสำเนาทะเบียนบ้านตัวจริง แล้วก็สมุดบัญชีธนาคารกรุงไทยตัวจริงด้วยค่ะ 3 ก็คือการลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์คุณสมบัติก็คือต้องเป็นผู้ป่วยที่ได้รับใบรับรองแพทย์ด้วยนะคะ แล้วก็มีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเทศบาลด้วย เอกสารที่ใช้ในการลงทะเบียนก็คือใบรับรองแพทย์ที่ระบุเป็นผู้ป่วยโรคเอดส์ตัวจริงค่ะ บัตรประชาชนตัวจริง ทะเบียนบ้านตัวจริง สมุดบัญชีธนาคารกรุงไทยตัวจริงนะคะ ส่วนโครงการที่ 4 ก็คือ โครงการอุดหนุนเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดค่ะ คุณสมบัติก็คือเป็นเด็กที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2558 เป็นต้นไป เอกสารที่ใช้ในการประกอบยื่นรับสิทธิ์เบื้องต้นนะคะ แล้วก็สูจิบัตรทะเบียนบ้านเด็กแรกเกิด บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านบิดาและก็มารดาหรือว่าทางผู้ปกครองค่ะ สำเนาในส่วนของหน้าบุ๊กแบงก์ของทางธนาคารกรุงไทย ออมสินหรือว่าทางธกส.ก็ได้นะคะ โดยการลงทะเบียนในโครงการเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ต้องมีผู้รับรอง 2 คนก็คือ อสม.และประธานชุมชนค่ะ เอกสารที่ใช้ในการรับรองก็คือสำเนาบัตรประจำตัวในส่วนของประจำตำแหน่งของทางอสม.หรือว่าประธานชุมชนนะคะ สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาบัตรอสม.ประธานชุมชนค่ะ นี่ก็คือข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดของทางเทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรีนะคะสำหรับการลงทะเบียนทั้งหมด 4 กลุ่ม ซึ่งคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนก็มีแจ้งให้ทราบแล้วค่ะ น่าจะอยู่ในส่วนของเทศบาลทุกกลุ่ม ถ้าหากคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ในขณะนี้นะคะ เข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขในเขตไหนเทศบาลไหนอบต.ไหน ก็สามารถไปติดต่อกับทางพื้นที่ของท่านได้นะคะ เพื่อขอรับในส่วนของการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด 4 กลุ่มนี้ เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเบื้องต้นที่ทาง Esan Zap นำมาเรียนฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอกันในคลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ